มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิ้ง กุลสตรี อาการหนักนะคะ ล่าสุดปฏิเสธการรักษาแล้ว หลังจากอดีตนางเอกดัง นิ้ง กุลสตรี สิริพงษ์ปรีดา เข้ารักษาอาการป่วย โรคไขกระดูกบกพร่องนะคะ โดยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพบไวรัส แอบแฝง ทำให้ต้องนอนรักษาตัวแล้วก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งอดีตนางเอกสาวใจสู้ ออกมาอัปเดตอาการเป็นระยะระยะนะคะ กระทั่งออกจากโรงพยาบาลมาได้พักหนึ่ง ล่าสุดนะคะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นิ้ง กุลสตรีนะคะ อัปเดตอาการป่วยล่าสุดของตนเอง ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ โดยระบุว่าเพื่อความปลอดภัยสูงสุด วันนี้ได้แคนเซิลปฏิเสธการรักษาการทำบอลลูนทางเดินอาหาร เพราะว่าอยู่ดีๆก็เป็นไข้สูงสุด สามสิบเก้าจุดสอง น้อยสุด สามสิบแปดจุดหก ค่ะ เมื่อวานตรวจเลือดก็ซีด เลยได้รับเลือดค่ะ สรุป รอ ซี ที สแกน และรอทำบอลลูนทางเดินอาหาร และก็รอดูไข้ และโรคแทรกซ้อนค่ะ หลังจากการอัปเดตอาการนะคะ แฟนคลับของนิ้งก็ได้ออกมามอบพลังบวก ส่งกำลังใจบอกให้สู้ๆ ให้เข้มแข็งอย่างล้นหลามเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจดี และก็ความรักยิ่งใหญ่ของแฟนคลับ ที่สร้างความเข้มแข็งของจิตใจได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมงานเองขอให้คุณนิ้งหายไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ